ไม่ต้องถอดเออน้องที่ใส่ชุดลิเกถอด slipper แล้ว
พี่หนุ่มกับพี่เอก
พี่หนุ่มยังไม่ได้
หนุ่มได้ยัง นี้ดิส่งที่ดี มาข้างหน้าสิ
อยู่ด้านหลัง
มหากัสสโปนามะอุวาปะมังโมครานะภาสาริบุตโตเทวยังจักขะตุมหังโหตุโคนามะท้าวพันตาภิอิวาปะมังโหตุเทพเทวาอยู่ในอากาศธาตุวิญญาณธาตุวาปะมังโหตุโคนามะพันเตสาธุโนยังอุปัตตวาเดชวาโสกตาอุรานังตุมเหติอริยสัจจังภิกเววหังแปดหมื่นโลกธาตุเทวดาทั้งสี่ทิศมหาสมุทรเทวนังยังพันเตนามะโสวหังจงประสิทธิให้ประสบความสำเร็จเทวยังโอมเทวรามจักา มหาเทวะบวงสรวงบูชาเทวดาทั้งสี่ทิศโอมพระพิฆเนศเทวยังจักาตุมหังโหตุโคนามะบวงสรวงบูชาเปิดกล้องละครจักาตุมหังโหตุโคนามะพันเตเดชบารมีมหาพรหมาเตชวาโสกตาอุรานังตุมเหติอริยสัจจัง เววังนิมุตตังยาปมังโหตุโกนามะพันเตเดชบารมีมหาราชาปุเมวะโสกตาอุรานังตุม ยังพันเตเดชบารมีมหาภูมิมาขมามิหังนิมิตตังยาปมังโหตุโกนามะพันเตเดชบารมีมหาราชาปุมเพวะโสกตาอุรานัง เมติอนิมะพันเตเดชบารมีมหาภูมิมาขมามิหังนิมิตตังยาปมังโหตุโกนามะพันเตเดชบารมีมหาราชาสังเกกาเมราชาปุมเพวะโสกตาอุรานังตุเมติอริยสัจจังภิกเวปนังนิมุตตังยาปมังโหตุโอนามะพันเตเดชบารมีมหาราชาปุมเพวะโสกตาอุรานังตุเมติอริยสัจจังภิกเววังนิมุตตังยาปมังโหตุโอนามะพันเตสาธุ
ร้อนมากเลย สู้ต้องสู้
ยังพันเตเดชบารมีมหาราชาปุเพวะโสกตาอุรานังตุเมติอริยสัจจังภิกเววังนิมิตังยาปมังโหตุปัสสวาจมาบวงสรวงบูชาเทวดายังจักขาตุมมังโหตุโกนามะพันเตเดชบารมีมหาภมมาขมามิหังนิมิตังยาปมังโหตุปัสสวาจมหาราชาปุเพวะโสกตาอุรานังตุเมติอริยสัจจังภิกเววังนิมุตตังยาปมังโหตุโอนามะเตเดชบารมีพระองค์จักขาตุมมังโหตุโอนามะเตเดชบารมีสาธุ สาธุโอมสิวราเทวายักษ์คาตุมังโหตุ
ป้อน เอาพี่ป้อนมาไว้ระหว่างพี่หนุ่มได้ไหม พี่ป้อนครับ พี่ป้อนเอาไว้ระหว่างพี่หนุ่มกับ
โทษนะ
จะสูงอยู่แล้ว
พี่ไผ่ขยับมาไหม พี่ไผ่ น่ารักเชียว อุ้ยน้องปอตัวเล็ก เนอะ
ปัญหามันไม่ได้อยู่ตอนนั่งตอนลุก
ขอกล้องนี้นะคะหนึ่งสอง นี่นะคะ กล้องนี้ค่ะกล้องนี้นะ ขอเทหนึ่งทีค่ะ
เทหนึ่งที
กล้องนี้นะคะกล้องนี้นะคะ
เออเอาหน้าเรา มองไปมองมาหน้าเหมือนกัน ธัญญา โมโน คล้ายๆนะแต่ตัวเล็กน่ารักมาก
เดี๋ยวขอตรงกลางอีกรอบนึงนะครับ หนึ่งสอง ตรงนี้นะครับหนึ่งสอง
แต่กันแล้ว
ได้เรียบร้อย
อยู่ไหมอ่ะ สอง มองกล้องมองโทรศัพท์ ตรงนี้ค่ะตรงนี้โทรศัพท์เนี่ยค่ะ โอเค
ขอรูป พี อาร์ แล้วกันเชิญค่ะ
เออ
จะได้จะได้สวยๆค่ะ
ใช่
ไปที่ฉากลิเก
ตรงนู้นตรงนู้นดีกว่า
สูงกว่า
ขอบคุณนะครับ
หนึ่งสอง นะหนึ่งสอง ค่ะ
จูน จูนไปไหนฮะ ตายแล้วตายแล้ว โอ้ย ตายแล้วตายแล้วจริงเลย
พี่หนุ่มพี่มา อุ้ยกุหลาบแดงสวยจัง ใช้เวลาไหม
นายกตั้ง
พี่หนุ่มขอรูปนึงค่ะ ถ่าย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 น้องเปาด้วย พี่หนุ่มขอรูปหน่อย ดาวเข้าไปเลยลูก เห็นตีคณะจากต่างแล้วปะ เต็มเต็ม นี่ อ่ะให้ให้ให้ ฉันรักอยู่คนเดียว น่ารักจัง แบงค์ร้อย ไอ้นุชเนี่ยมันเย็บมือมาของมันผ่านดูดิพี่จับให้ด้วยอ่ะ พี่เหงื่อออกเยอะมาก
แรงจริงๆนะครับเนี่ย
ขอกล้องนี้ด้วยนะคะ
เป็นห่วง
ใช่ พี่ใครอะขนตาวิงพี่ใครวะ แล้วนี่ก็โบกมือเป็นนางงาม พี่ใครวะขนตาวิงน่ารักเชียว มือดูสั่น
สันนี่ขำเนี่ยขำแหนม
น่ารักอะ
โอ้ เยอะเยอะ
โอ้ยลืมพี่ต้า เจอผู้ชายแล้วลืมเลยอ่ะ มีรู้จะไม่ได้
ตรงนี้นะครับ
แม่ยกจะไม่ได้หอมเลย
ใครเนี่ย
เยี่ยมมาก ขอบล็อกเลยอ่ะนั่นนั่นนั่นเอานั่นเอาเอาปะ
ครึ่งตัวได้ไหม ได้ไหมครึ่งตัวอยู่ โอเคครับ
ก็สนุกครับเพราะว่าเป็นบทที่ยังไม่เคยรับมาก่อน ก็รู้สึกดีครับ ครับเป็นอะไรที่แปลกใหม่ ท้าทายดีครับ ครับเพราะว่า แฟนๆทุกคนก็ติดตามผมมาตลอด
ค่ะ
ยี่สิบห้าปีครับก็ยังอยู่ที่ เอ่อ เป็นว่า มีละครเรื่องแรก แล้วละครเรื่องนี้กับละคร ที่ ข้อสอง
หล่อ เสียงดังดิเอาดังๆเอาดังๆเลย ดังกว่านี้ดังกว่านี้ ไม่หรอชอบกางเกงตัวนี้อ่ะ โอ้ น้องกวาง ชอบมากกางเกงแบบนี้ ใช่ใช่ใช่ จ๋า เห็นนี่กับขวามือ ฮะ อยู่ตรงโต๊ะแน่เลยอ่ะเดี๋ยวไปเอาที่โต๊ะ ไม่หรอก
น้องน่ารักครับ เก่งเก่งด้วย ดูแลครับดูแลเป็นอย่างดี เดี๋ยวดูแลน้องให้ดีครับ
เอ้ยน่ารัก
ครับครับครับ
เดี๋ยวก่อนบอกแฟนคลับแฟนคลับจะพูดว่าอะไร รักอะไรนะคะ รักเยอะๆรักเยอะๆจะรักนาน
ครับผมได้ครับขอบคุณครับทุกคน ขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณครับ เซนเซนีเซนเซนี เซนเซนีเซนเซนี ครับสวัสดีทุกคนนะครับ
ฝากน้องด้วย
ได้ครับ
น้องน่ารักมากฝากดูแลน้องด้วย
ยินดียินดีคร ครับขอบคุณรักน้องอนานนะ เรียนน้องเยอะนะ ครับผมครับผม ครับ
ขอขอถ่ายรูปขอถ่ายรูปด้วยได้ไหมครับ
ได้
มาพี่กดให้มา
ก้อย ไม่เอาแผ่นมาให้วะ ช่วงนี้ไม่ค่อยสุกสุกสุกอยู่ที่ใดไม่ค่อยได้ไปเลย เรียนเรียนลิเก เรียนลิเก
โอเคค่ะ
น่ารักมากเลยหนุ่ม
โตบ้างโตบ้างสลับกันสลับกัน
พี่หนุ่มพี่หนุ่ม พี่หนุ่มมองกล้องหน่อยค่ะ
กลับครับ
อ้าวอารมณ์ดี
ถ่ายให้ไหมคะถ่ายให้ไหมคะ ขอบคุณค่ะ มาถ่ายให้ค่ะเข้าไปเลยค่ะ จะได้เห็น
เฮ้ยก้อยก้อยก้อย
ถ่ายรูปรวมค่ะ
เอาเหรอ กรุณาเอาไอ้นี่ออกไปได้ไหมฮะ ผู้ชายคนนี้เนี่ย ฉากกินข้าวเยอะนะในเรื่อง
ขอแต่บ้านเราได้ป่ะคะขอบคุณค่ะ
ระวังนะ ฉากฉากกินข้าววันหลังหลังลงเยอะนะกินอะไรเยอะแยะหรอ อย่าเอากับข้าวกองมานะ
ขออีเมลพี่หน่อยได้ไหมคะของพี่คนนั้นนะคะบอกขออีเมลเดี๋ยวพี่ส่งคลิปให้ จ้า
อุ้ยโทษค่ะพี่
ขอบคุณครับ
เข้าได้ไหมอ่ะ
เฟิร์ส
ขอบคุณครับ
ออกซ้ายได้ปะคะ ได้เลยใช่ไหมคะตรงเหรอ
ขอบคุณครับ
ตรงเลยค่ะพี่เปิ้ล
มากครับ
จ้าไปเจอกันพี่หนุ่ม
ครับ
หล่ออ่ะ
ทำไมอ่ะ
เท่ด้วยเท่ด้วยเท่ด้วย
ครับ
เท่ด้วยเท่
แล้วเจอกัน เจอกัน
อ้าวทางนี้